ปีแรกที่เจ้าสีหนุไม่ได้ไปเยี่ยมราษฎรของพระองค์ที่ค่ายผู้อพยพจังหวัดสุรินทร์แต่จิตใจของเจ้าสีหนุก็ยังคงอยู่กับประชาชนและคราวนี้พระชายาของพระองค์ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแทน เมื่อวานนี้เจ้าหญิงโมนิกพระชายาของเจ้านโรดมสีหนุผู้นำประเทศกัมพูชาประธิปไตยซึ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทยได้เดินทางไปเยี่ยมผู้อพยพชาวกัมพูชาที่ค่ายผู้อพยพไซต์บีอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายเสียเหลงประธานศูนย์อพยพและผู้อพยพชาวกัมพูชากว่า ห้าหมื่น คนคอยให้การต้อนรับ เจ้าหญิงโมนิกได้สอบถามความเป็นอยู่ตลอดจนทุกสุขพร้อมทั้งนำความระลึกถึงของเจ้าสีหนุมายังประชาชนของพระองค์ ศูนย์ผู้อพยพไซต์บีแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันรับผู้อพยพกว่า เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครอบครัว ผู้อพยพจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก คน เจ้าหญิงโมนิกได้ขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อขับไล่กองกำลังเวียดนามออกจากกัมพูชาให้เป็นผลสำเร็จ จากนั้นได้มอบเงินบริจาคของเจ้าสีหนุ เงินบริจาคของชาวเขมรและเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลประเทศต่างๆรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้อพยพด้วย โอกาสนี้เจ้าหญิงโมนิกได้เปิดเผยว่าการเดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้เธอได้นำความปรารถนาดีจากเจ้านโรดมสีหนุถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกัมพูชาจะคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศไทยตลอดไป สำหรับการต่อสู้